สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พาเข้าครัวทำกับข้าวอีกเช่นเดิมค่ะวันนี้ ทำเมนูง่ายๆเช่นเดิมค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ค่ะวันนี้ ปวดขากล้อง ทำเมนูง่ายๆเหมือนเดิมค่ะวันนี้ ฝนตกนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตกแรง ผัดบวบใส่ไข่ค่ะ ก็จะมีบวบที่หั่นล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะใส่ปลาหมึกไปด้วยค่ะ เมนูง่ายๆ อาหาร พื้นบ้านเราค่ะ กินง่ายๆ น้องน้ำชาก็จะได้กินด้วย อันนี้ปลาหมึกนะคะ ปกติเขาก็ใส่แต่ไข่นะคะ ทีนี้รัดใส่ปลาหมึกด้วยค่ะ แล้วก็จะใส่ปลาหมึกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราคั่วปลาหมึกให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่ลงไป ปลาหมึกเหมือนจะสุกแล้วเราก็ใส่ ไข่ลงไปเลยค่ะ เคาน์เตอร์มันอยู่สูงนะคะ ครัวยังทำไม่เสร็จ ก็เป็น เป็นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ถ้าใส่ข้าวผัดให้เด็กกับเด็กชอบเลยนะคะ ข้าวผัดปลาหมึก แล้วเราก็หั่นแครอทใส่ หั่นแครอทใส่เล็กๆนะคะ ใส่บวบลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขอ ใส่ซอสปรุงรสเลยนะคะ ใส่ค่ะตามใจชอบ ใส่ซอสน้ำมันหอย ใส่พริกไทยค่ะ ใส่พริกไทย ใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดค่ะ ใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวผัดสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ คือผงชูรสค่ะ ใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะผงชูรส แล้วก็รสดีค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปเลย อย่างละครึ่งช้อนชานะ เอ้ย ปลายช้อนชานะคะ โทษทีค่ะ พูดผิด แล้วก็น้ำตาลค่ะ เราชอบหวานมากหวานน้อย และใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จะออกหวานๆหน่อยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ ก็กะว่าบวบสุกเราก็เอาเลยนะคะ บวบสุก มีต้นหอม โรยหน้าแต่งหน้าด้วยต้นหอมหน่อย ก็จะสวยค่ะ ประเภทต้มพวกอะไรเนี่ย รัฐจะเอาผักโรยหน้านะคะ รัฐจะไม่เอาไปต้มลงเลยนะคะ เพราะว่าสีผักมันจะซีด มันจะตายค่ะ มันสีมันซีดแล้วมันดูทำให้อาหารไม่น่ากินเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่บางท่านนะคะ เพราะว่ารัฐเคยทำเปิดร้านอาหารมาก่อนนะคะ ก็ทางร้านรัฐที่รัฐทำก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ถ้าใส่น้ำเยอะ ปลาหมึกเขามีน้ำอยู่แล้วนะคะ ก็จะน้ำเยอะ จะบอกว่าไงกะประมาณเอาเหรอ หรือยังไง ก็กะประมาณเอาก็แล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่าสูตรมันสูตรไม่ตายตัวนะคะ อาหารพวกนี้เนาะ เหมือนราดข้าวนะคะ เหมือนทำอาหารราดข้าวนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อาหารจานด่วนค่ะ ไม่รีบมากค่ะ อาหารจานด่วน นี่เราก็ชิมค่ะ รสชาติแบบไหน ตามใจ ชอบเลยค่ะ ก็จะออกหวานๆเค็มๆหน่อยนะคะ ก็จะเสร็จไปแล้วค่ะมื้อหนึ่งผัดบวบใส่ไข่ใส่ปลาหมึกค่ะ วันนี้ เช้าก็ไปส่งน้องนักเรียนค่ะ น้องน้ำชาไปเรียนค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ โอเคเดี๋ยวเดือดให้เขาเดือดสักพักหนึ่ง โอเคค่ะผัดปลาหมึกใส่บวบนะคะใส่ไข่ของน้องน้ำชา เรียบร้อยค่ะหน้าตา กินกับข้าวสวยร้อนๆราดข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจและรับชมนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ